เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จไปยังคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ทรงเปิดอาคารพัชรปัญญา จัดสร้างขึ้นเพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการวิชาการและวิชาชีพ รวมทั้งจัดสัมมนาด้านบริการวิชาการ และด้านวิชาชีพ ให้แก่บุคลากรทางการศึกษาและประชาชนทั่วไป ทั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ได้พระราชทานนามอาคารพัชรปัญญา อันมีความหมายว่ามีปัญญาดุจดั่งเพชร โดยอาคารมีขนาดความสูง ห้า ชั้น ประกอบด้วยห้องต่างๆ อาทิ สำนักงานคณบดี ห้องประชุม พื้นที่ส่วนกลางสำหรับนักศึกษาในการทำกิจกรรม ห้องเรียน ห้องสโมสรนักศึกษาจากนั้นเสด็จไปยังห้องเฉลิมพระเกียรติชั้น ห้า ซึ่งจัดแสดงพระประวัติ พระกรณียกิจ และพระเกียรติคุณในด้านต่างๆ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี อาทิการดำเนินงานของมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ดำเนินงานพัฒนาชุมชนบ้านสาละวะและชุมชนบ้านไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนในภูมิภาคที่จัดแสดงบริเวณลานชั้นหนึ่งของอาคาร โดยเป็นหนึ่งใน สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ร่วมกับสถาบันการศึกษาจัดตั้งขึ้น เพื่อทำหน้าที่ในการคุ้มครอง เฝ้าระวังสถานการณ์ ให้คำปรึกษาส่งเสริม ประสานงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมคุ้มครองสิทธิมนุษยชนได้อย่างทั่วถึง รวดเร็ว และทันต่อสถานการณ์ในพื้นที่